สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเอฟซีเวิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้พบพอกับเาเอเซนเคยพี่น้องมื้อนี้มาเอกอยู่บ้านมาโน้อยคือเก่าพี่น้องทถนอำเมื่อต่อจากคิดเรื่อง่ายกับื้อนี้มี่มูมาโน้อยเนาะยูทูบเบอร์ผู้สาวผู้สาวเนาะสีมาดินน้ำมาโน้อยผู้สาวทางเนื้อทางปากกระดิ่งน้ยตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเหรอยูทูบเบอร์เด้เขา เออเนคนงามสบายดีเด้อคนงามเนาะเป็นอ่ะ uh, บบอคือบ่วฟันบัเพิ่นสิมาเด่นนำ้ำนะมื้อนีออ้ก็มาหลัดเอาเอาเอาเพิ่นพี่นอ้องมาหลัด<น>เอาพี่ก๊ะลังสิฮอดไม่ก็มอสิฮอดได้แลหลยมอเอเด้มาปเปิดคลิปอยู่นี่เลยเนาะเดี๋ยวสิบบ้านน้อก็บ่าเอชขี่รถไปหับเพิ่นอยู่นอกทางเนาะเพื่นขี่รถมาจากอันเวียงจันทร์พุ่นแห่ยไกลเติบเนาะแม่นเลยอทางไกลเลยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเที่ยวมาเด่นภาคเซ่นะ ก็เลยนัดบ nah, ่าวหน่อยว่าเป็นทักมาว่าสิมาเดินน้ำก็เลยไปออกไปรัดเพื่อนเนาะั้งแรกตื่นเต้นแน่นอนตื่นเต้นโอ้ตื่นเต้นว่าสิได้พอผู้สาววะน้องแล้ววะนี่จะขี่รถว่าใส่ไปเนาะไปไปลองแล้วไปเจอกันถาเพิ่นอยิงนกทากเนาะไปถท้าที่เพื่อนน้องเพื่นเอนแก่แล้วแม่ ไปดีแล้วแตัวเอาสบายดีตอนนี้ฮะค่ะซีดีพอดพ้องมาแล้วมาอีนออฟไปนออไปพิรำเดี๋วไปเจอกันไปนอ๊อฟงามดีนะซุเปอร์ซุเปอร์รถตอนนี้คืออ๋อตอนนี้ก็คืออ่าตอนนินลาเนาะไปบานทใหแห่ กินกุ้งบ่ายเป็นคนขับรถตายขี่ซานอีกเลไปหลายคนเนาะทุกดี่อ้าวปีใหม่นี่น่าจะเป็นอันคนหลงสอนอ้วยบ่ายเด็คนลงสอนเออเมรนดวะ

ก็หมอกกระแต่นี่เฉยเหยเฉยไ่ทกว่างว่โอ้ยอกหยอกน่ส นาะบอกเ้าชิสสอนนะอี่แหละอ้บรรยากาศดีดีก็ตอนนี้อากาศเสียเลยลงลงล้มกันพี่นอ้องเบาหน่อยเขาจุ้มนี่กับเช็ดอยู่ด้วยนี่มุ้ยปีกบอกเออ,อสอนแข่งกันไหมบอกเลือกไปจังเนาะเลือ,อกหนเพาะป่าบรรยากาศดีดีเลาบอกหายมาสอนนี่ mãi vào súc mãi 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 nhỏ Nhỏ mãi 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 mãi

อ้าไอ้เฟย์แข็งังใจด้วยสนาดเนียได้ได้ก้าวมาสี่หลอยู่นอะหลยยุววันนี้น้อง่ต้องมือเองพี่น้องเสียดเลยเสียดกุ้งเลยมอนเสียดเหียบเหอโอถึงจนาะเหรอนี่ติกี่ดินเอาหัว้าห่อนจ่สิบล่นไปใส่อะเด เผ็ดไปได้บาทนี่หอนอ่ะอันนี้ก็เขาใกลๆีหอนเนี่มันเหม่นว่ะเอไข่เมงอันนี้เม็นหมเาะเออเก็บเอาปะ kiếp เอา cũng lại gì đâu ได๋เก็บแล้วแดเก็บเอากุ๊กสิมาซ่ํา ừ. à, อะไร้าเปลี่ยนแยมโอ้มากระไรแล้ซ right. ้ำนี่กระไรกระไรบ้านคอยทาเป็ดกระมูกได้อย่งสอนฮูกกินมูกกระไรกระไรสมซักมานีอนแบบงเพ่งๆเอข้ามาต้อเอาอันนี้ต่เอาลง ต้องสอยแวตะพังต้อว่าเอาาตันนอหรอเอาาไปไปู้บุี่เนี่ยเนาะะมนก็สิโตมันกะย้อนไปหาตนนั่นก็สิบรี่บุหรี่บเนาเขาว่ากระไรเนาะซำนี่จริงม่ปีงวะวะ รอบแรกเขาได้อยู่บ่ฮะได้อยู่ต่ว่าไม่ตีอะไรบอกอาห้บ้านน้อยมาสอนแทนมันี่นะทีจอยนี่อย่นงนะนะอ้เบืองไปเรื่อยรอเบาหน่อยสอนก่อนสอนโมเป็นแล้วก็ต้องที่บ้งีมามามาไิป้อมแล้วไปถึงเล

ไปมาหน่อยนนี้ขึ้นทาง่ะฮะฆ้ายัางฮะนี่เข,าข้าฆ่ามอของวะฆ่า,มอ,า,ามอขอขงเขาย่อเอาออกก็ได้อุกิากาศดีเนาเนี่ยโมแรกเนะานะมาสิได้ดไนะอนนยู่บนน้อมาจิได้อยู่ใบมือถือเนาะอะไร

กิน่อยุ๊เลย่มรวป้าว้าวมันตองเลยไปลงสอนแ่จังไม่เห็นกินก่อนมันต้องลงสอก่อนเนีมันอะไรอะไรสอนเหไ่บข้าใส่หงูอะไรตัวนี้ ใส่งูยังไงเขาาบอย่างนี้แ oh, oh, okay. oh. ้่ก็แ้่ก็ฮะกวาตัดมาเลยแรนนี่นะ๋อเป็นตาแซบแท้เือด้วยอจ้าอหน้าหลงตาเลยพี่น้องเลยโค้งหน้าเพื่อนใหญ่เินมากท่ายสบายดีก็ท้งนะคะอนเคนี้วันไหนวันนี้ไล่ได้ค่ะแบบไม่ถ่ายัไนร้าย่รล้ถไา่นก็ไ ดื้อมจะมาให้เกมพักมากดื้อนะผักมานี่อยู่่อยอ่พอดี่อ่จอ้วยาใส่แล้วเราแยกตะบา้กระพักก้อะไรเนาอุปกรณ์นัเดียวไปเาไปต่อยผ้าไอซูไปต่อยผ้าให้นมใส่ปอกัน สาดินดาเฉยไรซิมือโบราณนะทุกคนมีดบบนี้าเราบอกน้าออมันโมไดับสิบอกฮะใส่ใส่ลงเกัดสิบอกกินกัดดีกว่าินแบนี้กินกัดกัดไดเสียบกายเสียบเนอคมซื้อสีเกีบเนาะยไรเด็วเด็ดจะคล้องเลยน้อยจะคลองวา เองมากินเทียมกับเทียมมนเนี่ยปุณิมาหนักมวยหยายาบช่็จนี้มาฉีกบบหรูนังแข่งร่างใจอย่างก่อแยนจงเงาใช่เลยตอไปคนนี้มีมเขาอะไรายไี่เขาหวานี่ว้าวเันคนดีอย่างไหนลิว่าเขาเ่าอะไรก ผมจะเกากว่าวิ่งเลยเนาะ <c ười>